ตอนเด็กกับปางน่าจะขโมยลิปสติกแม่กับป้าไปใครเป็นบ้างพูดสิตอบมาสิเป็นไหมเป็นเหมือนฉันไหมสวยแต่เด็กทำให้แบบไม่มั่นใจมากบอกเลย
เดี๋ยวเดินไปคุยไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายแล้ว จะคุยเรื่องการทำหน้าแล้วก็เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่ทิงคนทำได้หมดเนาะ
เหมือนว่าทายาชาก่อนแล้วก็ปากคือเจอมากแบบว่าสี่ร้อยกว่าดอลซึ่ง Good morning ค่ะทุกคนพบกับปางมั่นหน้ารีวิวนะคะวันนี้นะคะสังเกตกันไหมเอ่ยวันนี้ปางไม่ได้ทาลิปสติกนะดู ปากแบบว่าคล้ำมากคือแบบว่าปางคิดว่าที่ปากคล้ำอ่ะเพราะว่าตอนเด็กกับปางน่าจะขโมยลิปสติกแม่กับป้าไปใครเป็นบ้างพูดสิตอบมาสิเป็นไหมเป็นเหมือนฉันไหม ขโมยมาทาเพราะว่าอยากสวยแต่เด็กผลที่ได้ก็คือนี่ค่ะเพราะว่าปางไม่ได้เป็นภูมิแพ้อะไรนะแต่ว่าเป็นเพราะนี่นี่ ทำให้แบบไม่มั่นใจมากบอกเลยคือตื่นเช้าก็คือปากคล้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องพกลิปสติกตลอดเวลาแบบหลังกินข้าวก็ต้องทาปากรู้สึกแบบโอ้ยอยากจะตัดปัญหาตรงนี้ไปไม่มีความมั่นใจเลยนะคะแล้วด้วยบวกกับว่าตอนนี้ตัวเองก็พอจะมีแบบรายได้พอ support ตัวเองแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยมองหาที่สักปากตอนแรกจะไปสักที่ไทยแต่ว่าเวลาไปน้อยมากจะสักกับพี่ควีนนี่นะคะพี่ควีนคนสวยใครอยู่ไทยสามารถสั่งจองคิวพี่ควีนได้เลยนะคะส่วนปางอยู่ที่นี่ก็เลยมองหาว่าเออเราจะไปทำที่ร้านไหนที่แบบดูมีมาตรฐานและน่าเชื่อถือเนาะ ไม่พ้นคนนี้เลยค่ะแม่นิโคของปางเองนะคะก็คือเกริ่นก่อนเลยว่าพี่นิโคเนี่ยรู้จัก
เดี๋ยวเดินไปคุยไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายแล้ว
นัดพี่นิโคไว้ตอนเที่ยงนะคะคือว่าปางอะนัดพี่นิโคเอาไว้ก็คือทำการ book ปกติเลยเพราะว่าพี่นิโคนะคะเป็นเจ้าของคลินิกอยู่ที่เมลเบิร์นตรงนี้นะคะอยู่ตรง วิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะใครอยู่ในโซน ซี บี ดี หรือนอกเมืองเงี้ยขับรถไปก็สะดวกนะคะไปหาพี่นิโคได้เลยนะคะ ก็ทำการ book เอาไว้ตอนเที่ยงตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปกันเนาะแบบคุยกับพี่นิโคมาตลอดนะคะไม่ว่าแบบ
จะคุยเรื่องการทำหน้าแล้วก็เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่ทิงคนทำได้หมดเนาะ
โอ้ยพี่นิโคใจดีกับเรามากแต่ตอนนี้ฝนตกมากไม่ไหวแล้วแม่นั่นแหละแล้วก็คุยกับพี่นิโคแล้วพี่นิโคก็แนะนำว่าเออพี่สามารถสักปากได้นะเออถ้าปางอยากมาทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยตอบโจทย์เลยค่ะแม่ จัดไปเลยค่ะวันนี้ก็คือไปเราจะไปทำการสักปากแต่ว่าเดี๋ยวปางจะเดินไปขึ้น tram ก่อนนะคะแล้วก็จะไปที่วิกตอเรียมาร์เก็ตกันเนาะไปค่ะ let's go ไปกันเลย ฉันบอกเลยว่าร้านนี้ดีมากทุกคน ถึงแล้วนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายตรงวิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะ tram สายห้าเจ็ดเนาะแล้วก็มาลง stop นี้นะคะเดินมาไม่ไกลก็จะถึงแล้วแต่ตอนนี้ที่ประมาณเวลา สิบเอ็ดครึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่นิโคจะเสร็จหรือยังตอนบอกเลยนะว่าตอนมาที่นี่แรกๆนะคะรู้สึกตื่นเต้นกับไอ้ตรงนี้มากนี่เห็นไหม ที่เป็นดาวแล้วก็มีแบบว่าแบบลูกกลมๆสีแดงๆ สิมีทุกเส้นเลยมันเหมือนกับว่าแบบใกล้คริสต์มาสแล้วอะไรเงี้ยตื่นเต้นมาก อยู่มาสี่ห้าปีก็ยังเป็นลายเดิม อยากจะให้เขาเปลี่ยนลายเหมือนกันนะ นี่นะคะ อย่างแรกคือพี่นิโคเขาจะสะกิดเหมือนแบบว่าทายาชาก่อน แล้วก็เหมือนสะกิดผิวปากของเราอะให้แบบว่า ดูดซึมยาชาปังคิดเองนะ เดี๋ยวต้องถามพี่นิโคอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่อย่างนี้ก่อน ตอนนี้ปากเริ่มชาแล้ว เข้าใจความชาเนาะ มันจะดูแบบว่าปากหนาขึ้น คุยยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำคลิปเพื่อแบบว่าเป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากจะทำแบบว่าทำสักปากแล้วก็อยู่เมืองนอกนะคะ อยู่เมลเบิร์นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะหาที่สักปากที่แบบไว้ใจได้ แล้วก็เราสามารถคุย detail กับพี่เขาได้ เพราะพี่เขาเป็นคนไทยเนาะ ก็แนะนำร้านนี้นะคะ โอเคค่ะ
อยู่กับเพื่อน
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวค่ะคุณแม
โอ่เคสวัสดีค่ะ ชื่อนิโคลนะคะ ตอนนี้เป็นเอ่อเจ้าของร้านพนักงานทุกอย่าง Beautyemergencyclinic ทำทุกตำแหน่งค่ะ
ทำไมคุณแม่ถึงอยากเปิดร้านนี้ต้องถามก่อน
ก็เอาเป็นแบบเหมือนผู้หญิงอะเนาะมันก็ชอบความสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นพยาบาลก็เคยเป็นช่างเสริมสวยมาก่อนแล้วก็พอเราทำเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันสนุกอะเออแล้วพอตอนหลังก็มามาเรียนพยาบาลด้วยมันก็ทำได้หลากหลายมากขึ้นก็สนุกดีอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วคือตรงนี้คุณแม่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
ใกล้มีแลนด์มาร์ค Queen Victoria Market ค่ะ
ใช
ก็คืออยู่ที่
่
สองหกเก้า Victoria Street West Melbourne นะคะ แบบประมาณสัก tram หนึ่งนาทีอะจาก Queen Victoria Market ผ่านอืม
อ๋อ
ทำเลแบบโอเคมาง่ายอยู่
แล้วร้านคุณแม่นี่ทำอะไรบ้างคะ
หลากหลายค่ะก็คือแบบว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยเราเป็นสายแบบว่ามาล้างหน้าขัดหน้าทำพวกเลเซอร์กำจัดขนเป็นแบบเอ่อ
โอ้ ย
skin rejuvenation ความใสสว่างกระจ่างอะค่ะแล้วตอนหลังก็มามีเพิ่มเป็นสักปากแล้วก็มีเป็นเหมือนฉีดละลายไขมันฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์แล้วก็เหมือนแบบฉีด ฉีดต่างๆนานา
เลยแล้วอันไหนที่คุณแม่แนะนำคะเดี๋ยวคนมาทำเยอะอ่ะดีกว่าอืม
ประมาณนี้ คนมาทำเยอะอันนี้อาจจะเป็นที่เหมือนแบบว่า ลักษณะของลูกค้ามากกว่าถ้าอย่างสมมติว่าคนในบริเวณพื้นที่อะไรเงี้ยพวกแบบว่า professional เขาจะ เป็นคน western เนี่ยเขาจะชอบไปการฉีดมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นการทำหน้าก็จะเป็นแค่การแบบล้างทำอะไรที่มันไม่หนักมากแต่ว่าลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเลยอะคือเป็นลูกค้าคนจีนลูกค้าคนจีนเนี่ยเขาก็จะมีสองแบบแบบที่เขาแบบจริงๆผิวไม่มีปัญหาเลยมาทุกสองอาทิตย์มาทุกสี่อาทิตย์ แล้วก็เหมือนแบบต้องการ maintenance แล้วก็จะมีสักเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับมีปัญหาผิวทีนี้มีปัญหาผิวก็จะมาพวกแบบรอยดำเรื่องสิวเรื่องเอ่อริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืมใช่แล้วก็มีเป็นคนไทย
อืม แล้วคือถ้าแบบว่า คนไทยที่เขาสนใจอะไรเงี้ยสามารถ
อ๋อ
คุณแม่สามารถแนะนำได้ถ้าแบบตรงไหนเขาแบบบกพร่องเช่นแบบผิวหน้าอย่างนี้แล้วก็ม่
ได้ค่ะ ใช
ี
ใช่ก็คืออย่างลูกค้ากลุ่มคนไทยเนี่ยเราจะคุยกันง่ายไงเพราะเราเป็นพนักงานเป็นคนไทยใช่ไหมคะเราก็จะสามารถแนะนำเขาได้แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะเหมือนแบบว่าบางครั้งเนี่ยทรีตเมนต์อย่างเดียวเราไม่สามารถที่จะ
อืม
แก้ปัญหาถึงต้นตอได้เราก็อาจจะแนะนำว่าต้องไปคุเจอคุณหมอนะคะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อ ทำเต็มที่ <chuckles> เต็มที่ <laughs>
เออเต็มที่จริงคุณแม่คือปังมากโซนนี้บอกเลย
ขอบคุณค่ะ
ถามนิดนึงคุณแม่มาอยู่ที่เนี่ยนานหรือยังต้องถามเรื่องนี้นิดนึง
นานมากค่ะมาแบบโอ้โหตอนนี้ปีหน้าสี่สิบนะคะมาตั้งแต่สิบเก้าอะค่ะตอนมาครั้งแรกก็คือมาเรียนภาษาอย่างนี้นี่แหละแล้วก็ไปไปมาๆก็เรียนต่ออีกสองปีเนาะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ <chuckles> ที่ทำในปัจจุบันนะคะเรียนเพิ่มเป็น hairdresser สองปีเพื่อ
โอ้ยแม่ ประสบการณ์ช่องชองมากจริงๆเกี่ยวกับความสวย
ไม่รู้เรียนไปทำไม ก็คือแบบอ่ะเราก็แบบอ่ะโอเคฉันเรียนได้สนใจแล้วก็เรียนมาแล้วก็ขออ่า พี อาร์ มันก็ตอนนั้นประมาณสามเดือนนะคะหลังจากขอปุ๊บก็ได้เลย
อ
แต่ทีนี้มันเหมือนกับืว่าเขาบอกว่าเออถ้ากลับก็
ม
ยังไม่ได้เป็นคนที่นี่นะเราก็บอกเอ้า
อืม
ก็ไปไปมาๆก็คืออยู่ไปเลยอะค่ะแล้วก็มีลูกมีครอบครัวอะไรอืม
อืมแต่คุณแม่ก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วเป็นทุนการเป็นพยาบาลการดูแล
ใช่ชอบดูแลชอบคุยชอบแบบเหมือนทำอะไรสวยๆงามๆหาอะไรทำสนุกๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบตื่นมาใช้ชีวิตเนาะ
เนาะ จริงแล้วคุณแม่ผิวสวยมาก
โอ๊ยขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่ามีตัวใหม่อะไรแนะนำหรือเปล่าคุณแม่ตอนนี้
น่ารักมาก ตัวใหม่เยอะแยะมากก็คือตอนนี้ก็คือแบบไอ้พวกฉีดๆกำลังมาแรงแล้วก็แล้วก็พอดีร้านเราเนี่ยก็จะเอ่อใช้ของแบบพวก
อุ้ย
Allergan Allergan ก็คือจะเป็นอ่า medical rep ที่ขายพวก Juvederm พวก Botox อะค่ะแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะมา training ให้ที่นี่ก็คือจะมีพยาบาลอีกแปดคน
โอ
จาก
้
คลินิกอื่นก็คือตอนนี้มันเริ่มเหมือนคลินิกเราก็เหมือนเปิดมานานแล้วว่าสามปีแล้วแล้วมันเราก็อาจจะมาเข้ากับบริษัทที่เขาจริตใกล้กันเขาก็มีการทำให้เพิ่มความรู้ทีนี้เวลาเพิ่มความรู้เนี่ยมันก็จะทำให้มีการแม่นยำมากขึ้นแล้วของเขามีคุณภาพอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือพวกฉีดๆเนี่ยแหละเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์อะไรเงี้ยพวกเอ่อฉีดมันจะมีเป็นฟิลิโอก็คือเป็นฉีดห้าจุดอะเพิ่มความชุ่มชื้นใต้ผิวถ้าเป็นคนไทยอาจจะแบบว่าเคยได้ยินพวกแบบพวกมาเต้อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม อ
แต่ว่ามาเต้เนี่ยมันจะต้องฉีดประมาณหกถึงสิบครั้งใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้ผิวมันกระจ่างใสแต่ตัวนี้เนี่ยคือเขาใช้เทคโนโลยีล้ำมากเลยอะไม่ต้องฉีดทางหน้าฉีดแค่ห้าจุดแล้วมันก็จะซึมเข้าผิวแล้วมันก็จะ lock in ความชุ่มชื้นของผิวแต่มันฉีดแค่สองครั้งเองอยู่ได้หนึ่งปี
ืม อื มเลิศ
ต้องมาลองใครผิวแห้งอยากให้แบบ glow glow ฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเลิศ
มามามาฉีดโบท็อกซ์มาทำทุกอย่างเลยมา <laughs> ใช
ใช่ตามลิงก์ของคุณแม่เลยนะคะ ต้องมานะคะ
่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ทำการ book ร้านเปิดวันไหนบ้างคุณแม่ที่แบบ
ค่ะก็คือร้านเปิดห้าวันนะคะยกเว้นวันพุธก็คือวันพุธเปิดบ่ายหนึ่งถึงสองทุ่มวันอังคารเอ่อ พฤหัสศุกร์เสาร์เปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะแต่ว่าถ้าบางครั้งเนี่ยก็จะเปิดให้เป็นรอบแบบพิเศษเพราะว่าเข้าใจว่าบางคนเขาต้องทำงานบางครั้งก็เปิดให้วันอาทิตย์ด้วยอะค่ะใช่
อืม อืม โอ้ยต้องไปติดตามนะคะทำการ book กับในเว็บคุณแม่นะคะ
ต้องมาค่ะต้องมาค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
<laughs> จริงแล้วร้านสวยบรรยากาศดีมากพูดเลยเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะน้องคนสวย
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเมากันตอนเสร็จจากสักปากหนู
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือสี <laughs> นี้ปากคือเจอมากแบบว่านึกว่าสักปากแบบนึกว่าแบบฉีดฟิลเลอร์ปากมานะคะ ก็เพราะว่ามันแบบว่าต้องเนี่ยต้องเปิดผิวแล้วก็ใส่สีเข้าไปเป็นพื้นก่อนแล้ววันที่สิบสาม ของเดือนธันวาปางก็จะมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าจ่ายไปแล้วสองครั้งในราคาสี่ร้อยกว่าดอลซึ่งโอเคนะสำหรับปางแล้วก็ถ้าถามว่าเจ็บมากไหมใช่ไหม ก็คือไม่เท่ากับที่คาดไว้ว่าคาดไว้ว่าจะเจ็บกว่านี้ แต่ว่ามันเนี่ยมันคือมันก็แบบจึ๊ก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 แหละ แต่ว่ามันมียาชาไงมันก็ไม่ถึงกับว่าหูเจ็บมากทนไม่ไหวขนาดนั้นอะเนาะโอ้ยดีงามมากบอกเลย ไง เดี๋ยวไปถึงบ้านจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ฝากร้านด้วยฝากร้านพี่นิโคด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะมา booking มาได้เลยนะคะ พี่นิโคยินดีต้อนรับให้บริการอย่างดีมีอะไรปรึกษา แกได้น่ารักมากเป็นคุณแม่ที่น่ารักจับใจจริงมากนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปางด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นของปางด้วย จะมี TikTok มีอะไรอย่างนี้นะ ฝากดูด้วยนะคะ Love you ค่ะ บ๊ายบาย ก็บอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ คือพี่นิโคบอกมาว่านะคะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จก็คือหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทานข้าวได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะดื่มน้ำที่แบบไม่ใช่น้ำเปล่าเนี่ยพยายามใช้หลอดดูดเนาะเออเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการเปิดสีปากแล้วแล้วก็ เหมือนแบบปากเรายังแบบบอบบางอยู่นะคะ มันก็จะแบบแบคทีเรียนู่นนี่นั่นพอทานข้าวเสร็จก็สามารถเช็ดปากนะคะเช็ดเช็ดปากเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะที่พี่นิโคให้มาให้ทาหลังจากที่ทานข้าวเสร็จหลังจากที่เช็ดปากเรียบร้อยเนาะก็ทำอย่างเงี้ยสักสองวันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเหมือนแบบลิปบาล์มก็คือสามารถทาได้ตลอดถ้าหมดอันนี้ก็คือใช้ลิปบาล์มของเราได้ปกติเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าผลเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า แอบเจ็บๆนิดหน่อย เพราะว่าอาจยาชาอาจจะเริ่มแบบหมดฤทธิ์แล้ว แต่ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเปิดโลกใหม่เนาะ ถ้าใครปากคล้ำปากดำเหมือนปางก็ ถ้าอยากลองก็แนะนำนะคะ ลองไปสักปากดูเนาะ บ๊ายบาย